สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยแล้วก็น้องเล็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ อ้อยมาอยู่กันที่ตำบลพวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ครับผม
ก็จะเห็นบรรยากาศวิวเขาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเขาหินเทินนะคะ
ไม่ใช่เขาหินปูนใช่ไหมพี่อ้อย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือเขาหินเทินหรือเรียกว่าวัดเขาหินเทินนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับวัดเขาหินเทิน
ครับมา
แต่ไม่ได้ติดมากห่างประมาณหนึ่งกิโลแต่บรรยากาศก็คือจะเป็นวิวเขาแบบนี้เลยนะคะ
ครับ อันนี้เขาหินหินปูนนะ แต่เรียกว่าเขาหินเทินใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะใช่
และอันนี้ก็คือเขารอบๆเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ระยะห่างอยู่ประมาณจากนี้ไปถึงเขาเท่าไหร่พี่อ้อย
ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ
ถึงหรือ
ถึงค่ะพี่วัดมาแล้ว
อืม วัดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
แปลงที่ดินของเรานะคะก็จะเป็นเนื้อที่นาทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบห้า ตารางวานะคะเป็นโฉนดครุฑแดงซึ่งเรารังวัดเรียบร้อยหมดแล้วมีหลักหินครบหมดแล้วนะคะ
ครับ ครับผม
แปลงนี้นะคะบอกราคาเลยก็คืออยู่ที่ไร่ละ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ
ครับผม
ขอบเขตของแปลงที่ดินนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะตรงนี้ที่เรายืนนี้ก็คือจะเป็นถนนทางเข้าแปลงที่ดินนะ
ครับ จากถนนคอนกรีตมาหาแปลงที่ดินประมาณเท่าไหร่พี่อ้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
และระยะทางเนี่ยกว้างประมาณกี่เมตร
ประมาณสี่เมตรค่ะ
สี่เมตร
เป็นถนนดินแบบนี้นะแต่ถ้าสมมติว่าเรามาเราอยากทำให้ดีกว่านี้ก็คือเราสามารถตัดต้นไม้ได้เลยนะคะเพราะว่าแปลงเนี้ยเราให้พี่ที่อยู่แถวๆนี้เช่าไว้เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรานานๆมาที
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยให้พี่อยู่บริเวณนี้เขาเช่าดูแลไปก่อนนะคะ
ครับ อันนี้ก็รถรถกระบะเข้าได้เลยนะเนี่ยเนี่ยกระบะก็ขับ
ใช่รถยนต์เข้าได้นะคะ
ขับปกตินะเนี่ย
ใช่รถใหญ่เข้าได้ปกติเลยนะคะ
รถใหญ่เข้าได้ปกติ แต่ว่าอ่าถ้ามันเป็นคนมาอยู่ด้านใน มีการสัญจรไปมาเนี่ยเขาจะเอา
ใช่ เคลียร์ต้นไม้
หิน หินเนี่ยมาบำรุงเคลียร์ต้นมงต้นไม้อ่า
ค่ะ
ได้เลย เพราะว่ามันมีงบของของหลวงอยู่ ถ้าเรามีมีคนอยู่ด้านในนะครับ
ถนนนี้จะอยู่ห่างจากถนนคอนกรีตหมู่บ้านหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
ครับ
และจากถนนคอนกรีตนี้ไปที่ถนนลาดยางนี่ก็อีกประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร
ครับผม
นะคะก็ก็คือ อยู่ติดกับถนนทั้งเส้นลักคอนกรีตแล้วก็ลาดยางแล้วก็เป็นหมู่บ้านแหล่งชุมชนนะคะ
ใช่ แล้ว แล้วบรรยากาศแบบเขาล้อมรอบเลยเนี่ยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปนู่นนู่นนู่นไปเลยนะถ้าไปอยู่ด้านหลังนะก็คือเห็นทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เห็นรอบๆเลยเหมือนเขาอยู่ใกล้
ไฟฟ้าประปาอยู่ห่างจากแปลงที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ
ๆครับ
ค่ะ แล้วก็แปลงที่ดินของเราเนี่ยจะเป็นคล้ายรูปสี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วก็ในโฉนดเป็นทางสาธารณะนะคะ
มี
แต่ก็คือทางเข้าเราอ่ะจะเป็นทางดินแบบนี้
อ่า ครับ
ตอนนี้
ดินลูกรังเนาะตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้ถ้าเราอยากสมมติว่าซื้อไปแล้วเราอยากทำทางรอบแปลงเราก็สามารถถมการทางได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเว้นระยะทางไว้ให้เราแล้วนะคะ
ครับ ใช่ ก็คือวัดรอบแปลงเว้นได้แล้วนะครับ
ถ้าอยาก ใช่ถ้าอยากถ้าอยากแบบมีทางรอบแปลงนะ สามารถถมได้เลย
ครับ มันเป็นทางรอบแปลงอยู่ใช่ไหมพี่อ้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ในโฉนดเป็นทางสาธารณะรอบแปลงนะคะ
ครับ
อันนี้เรายื่นรังวัดไว้แล้วก็คือขอบเขตของเราก็คือตรงหลักปูนเลยนะคะ
ครับ
ใช่
ระวังควาย เนี่ยครับ ตรงนี้จะเลี้ยงควายอยู่
ตรงนี้จะเป็นแปลงที่นานะคะ
นี่แปลงที่นาเนาะ
อ่า ตรงนี้อันเนี้ยเราพอมีขอบเขตของถนน ด้านนี้ก็คือที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือทางด้านทิศเหนือนะคะ
อ่า นี่แถบ
ใช
แถบแถบนี้นะครับ
่
ที่เหนือ
ทิศเหนือจะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เมตร
เดี๋ยวนะพี่อ้อย
ค่ะ
หันหน้าเข้าแปลง อ่า อันนี้คือหันหน้าเข้าแปลง
ใช่ ค่ะ
อันนี้คือด้านไหนพี่พี่อ้อย
ทางถนนนี่คือด้านทิศเหนือค่ะ
เนี่ยตรงไปเนี้ย
ใช่ค่ะ ทิศเหนือนะค่ะ
ด้านทิศเหนือมีมีความยาวเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสิบห้า เมตร
ร้อยสิบห้าเมตร
ฝั่งทางขวามือเรา
ขวามือเรา
ใช่ค่ะ
อ่า ตรงเข้าไปเนี่ยอยู่ขวามือเราเนี่ย แถบเนี้ย
ใช่ใช่
ร้อยสิบห้าเมตร ดิ่งเข้าไปเลยมีทางรอบๆเลยแต่ปัจจุบันมีทางแค่สองแถบหรือแถบเดียว
ใช่ค่ะ อ่า อ่า แถบเดียวค่ะเรามีแถบเดียวก็คือแถบนี้
อ่าแถบเดียวเพราะว่าไม่มีคนเดินนะ
ใช่ เพราะว่าเป็นแปลงที่นาของเราเลย
อ่า อย่าง อย่างเช่นตรงเนี้ยเนี่ย
อ่า อันนี้คือหลักเรา
หลัก หลักเราอยู่ตรงนี้
ใช่ แล้วก็จะมีหลักเขตตรงนี้อีกหลักหนึ่งที่ล้มอยู่
อ่า คือ
ซึ่งตรงนี้เป็นระยะถนนอยู่
ใช่ เขากันไว้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ แปลงที่นาของเราจะเป็นตอนนี้คือเราปรับปรุงเป็นที่นาทั้งหมดเลย ยี่สิบ กว่าไร่นะคะ
ครับ
เนื้อที่ไม่หายแล้วนะ เพราะว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ย มัน มัน มันจาก ยี่สิบเอ็ด ไร่กว่าๆมันเหลือ ยี่สิบ ไร่ อันนี้คือใช่ทำการรังวัดแล้วคือเนื้อที่เต็มเลย
ทำการรังวัดแล้ว ครับ
ในแปลง
รังวัดไปปัจจุบันแล้วนะครับ ไม่ใช่รังวัดรุ่นเก่านะ
ใช่ค่ะ
เป็นปัจจุบันแล้ว
ใช่ใหม่เลย
ยังไงก็ไม่หายเนื้อที่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ ทางด้านที่เราส่องไปนี่คือด้านทิศตะวันตกนะคะ
ครับ
จะมีสระหนึ่งลูกสำหรับไว้ทำการเกษตรได้เลยนะคะ
ครับ
นาเราอาจจะไม่เสมอกันนะ อาจจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆขั้นบันได
อ่า
มีส่วนต่ำส่วนสูง ถ้าสมมติเราไม่ทำนา เราอยากปลูกบ้านทำสวนเกษตรหรือปลูกต้นไม้เราสามารถทำได้นะคะ
ใช่ครับ
นี่เลยน้องเล็กบรรยากาศ
อ่า นี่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 
นี่บรรยากาศแบบนี้นะคะ
นี่ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่า แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ไอ้เขาลูกนี้คือชื่อเขาหินเทินเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็ล้อมล้อมรอบนี้ไม่รู้เขาอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะก็จะมีต้นไม้ ที่อยู่ในขอบเขตนะคะ ก็คือจะเป็นพวกประดู่สะเดา
อ่านี่ประดู่ต้นนี้นี่
อ่า ใช่ค่ะ
ใหญ่ต้นนี้ใหญ่อยู่
ใช่ค่ะจะเป็นตามแนวคันนาเนาะประดู่สะเดาก็จะมีอยู่บ้าง
อ่า แต่เข้านี่ก็ดีด้วยนะ
ใช่ค่ะเพิ่งเริ่มทำปีนี้ปีแรกนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเราปลูกต้นไม้แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรไว้เลย
ครับ
ใช่ค่ะ
ปลูกต้นไม้แต่ไม่มีเวลามาดูแลนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งมันก็เลยตาย
ใช่ค่ะ แล้วก็กลายเป็นปุ๋ยอย่างดี
<laughs>
ใช่ค่ะ ทางด้านทิศ ตะวันตกเนาะถ้าดูจากภาพมุมสูงจะมีสวนเขาเรียกว่าเขาทำโคกหนองนาปลูกกล้วยปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ใช่ เขา
สามารถทำได้เลยนะ
ของเขาก็โตดีนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าดินแบบนี้จะไม่โตนะเห็นเห็นต้นไม้ต้นไร่เนี่ย
ใช่
แบบโตหมดนะแล้วก็เขาปลูกมันเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเขาก็โตข้าวโพดเขาก็โตนะครับ
แปลงของเราจะอยู่แค่ขอบเขตนานี้นะ
นี่นี่นี่
อันอันนี้อันอัน
อันหนึ่งอันสอง
ที่สองค่ะ
นะชายป่าตรงนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปแล้วก็จะไปหาสระ
เดี๋ยวเราไปดูสระกันนะคะ เดี๋ยวให้น้องเล็กพาน้องเล็กมีเห็ดโคนไหมคะ
ไม่มี อุ๊ย
อ้าว
ปวกขัดขาซะแล้ว
บรรยากาศดีนะคะวันนี้
ครับ พายุมาแต่มาไม่ถึงอุทัยเท่าไหร่เพราะว่าเฉียดเฉียดไป
บริเวณนี้นะคะจะมีการทำไร่ทำนา ก็คือมีทั้งอ้อย มันข้าวนะคะผสมกันไป
ครับ ครับ สระนี่ประมาณเท่าไหร่พี่อ้อย
เกือบสองงานค่ะ
เนื้อที่ เกือบสองงานนะครับ
น้ำเต็มนะคะ
เฉพาะตัวสระใช่ไหมไม่เกี่ยวกับ่อ่ากองดินนะ
ใช ใช่ค่ะ
อ่า ตามตามสระนี่ก็มีพวกผักซึกนะ
ใช่ค่ะต้นไม้ใหญ่ๆอยู่นะคะ
อ่า โน่นเขาเนาะ
ใช่
เขาโน่นมองมองมอง
เขา แบบ
เขาเป็นลูกไล่กันมาเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็มีน้ำประปาอยู่นะเนี่ยเห็นเห็นน้ำประปาอยู่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประปาหมู่บ้านนะคะ
ประปาหมู่บ้านแต่
ไฟฟ้าประปาหมู่บ้าน
ครับ
ห่างอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถ้าเราสามารถคือเราจะมาปลูกบ้านเราสามารถดึงมาจากหน้าถนนคอนกรีตเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ถนนเส้นหลักที่อ้อยบอกก็คือเป็นถนนลาดยางนะคะซึ่งเขาเรียกว่าถนนหมายเลขสี่ศูนย์สองสองนะคะ
ครับ
ก็อันนี้สามารถไปเขาปัทวีได้ไปสว่างอารมณ์ได้นะคะทั้งซ้ายและขวา
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีร้านค้ามีแหล่งชุมชนมีวัดเขาหินเทินมีโรงเรียนเขาหินเทินนะคะ
ครับ ไม่ต้องกลัวอดนะเพราะว่ามีมีร้านค้าเยอะแยะมากนะครับ
ร้านค้าเยอะมากใช่แล้วก็มีปั๊มน้ำมันด้วย
ครับ
ปั๊มน้ำมันใหญ่
เห็นมีร้านปะยางด้วยอะไรด้วยก็มีมี
ใช่ค่ะมีมีทุกอย่างเลยนะคะตรงนี้
เอ๊ะมองทางโน้นเห็นเขาปัตตวี ไม่ไม่เห็นเนาะมันสงสัยบาง
นี่นี่นี่ค่ะนี่นี่ตรงนี้
สงสัยบางต้นไม้เนาะ
นี่นี่มุมนี้นี่นี่เขาปัทวี
อ๋อเห็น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 ตรงนี้เนี่ยเออ นี่ เขาที่มีลิงแล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ ใช่แปลงที่ดินเราอ่ะจะอยู่ห่างจากเขาปัทวีอยู่ที่แปดกิโลนะคะ
ครับ
แปลงนี้จะอยู่ สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่หกสิบหกเมตรนะคะ
ครับ
อยู่ห่างจากตัวเมืองทับทันอยู่ที่ยี่สิบกิโล
ครับผม
อำเภอสว่างสิบเจ็ดกิโลนะคะ
ครับ
ใครที่ชอบแบบบรรยากาศวิวเขา โซนแบบเหมือนพักผ่อนปลูกโคกหนองนาทำสวนเกษตรอะไรเงี้ยนะคะแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะคะที่น่าซื้อไว้
ครับ ครับ ครับผม ครับ ใช่ราคาย่อมเยานะครับข้อดีแล้วก็
ใช่ค่ะ
อยากอยู่แบบสงบร่มเย็นก็มาอยู่ที่นี่ได้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าแปลงนี้เราบอกขายในราคาเพียงไร่ละ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
พร้อมโอนให้นะคะแปลงนี้นะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย
เดี๋ยวดูมุมภาพมุมสูงประกอบเนาะ
ใช่ค่ะก็คือจะมีเพื่อนบ้านแบบนี้เลยนะคะจะเป็นรอบๆอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจจะมาชมแปลงที่ดินของเรานะคะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สี่ หก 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 สี่ เก้า นะคะหรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สี่ หก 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 สี่ เก้า เหมือนกันนะคะ คือใช้เบอร์นี้ได้เลยนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะอ้อยกับน้องเล็กก็ให้ดูบรรยากาศของวิวเขา แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ